ระวัง 6 อาหารเพื่อสุขภาพของดีที่กินมากไปแล้วให้โทษ เราถูกสอนให้กินแต่ของดีกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตารางอาหาร 5 หมู่ ท่องจำกันแล้วกินให้ครบ กินให้มากพอเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่รู้หรือไม่ว่าในบรรดาอาหารเพื่อสุขภาพเหล่านี้ มีอาหารบางอย่างที่แม้จะมีสรรพคุณช่วยบำรุง แต่ถ้ากินมากไปกลับกลายเป็นอาหารให้โทษ ส่งผลเสียต่อร่างกาย ทั้งยังเป็นตัวกระตุ้นโรคร้ายต่างๆได้อีกด้วย 6 อาหารเพื่อสุขภาพที่กินมากไปแล้วให้โทษ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้เป็นหนึ่งในเมนูลดน้ำหนักของใครหลายๆคน บางคนที่แพ้นมวัวก็หันมาดื่มน้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลืองแทน ซึ่งแน่นอนว่าน้ำเต้าหู้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยบำรุงสมองและกระดูก ป้องกันโรคกระดูกพรุน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต ช่วยให้ระดับนะคะ ระบบย่อย อาหารทำงานดีขึ้น แถมยังช่วยลดน้ำหนักได้จริง เพราะดื่มแล้วอยู่ท้อง ช่วยให้อิ่มและไม่โหยหาอาหาร เหมาะสำหรับดื่มตอนเช้าๆ หรือดื่มตอนเย็นแทนการกินมื้อหนักๆได้ แต่ในน้ำเต้าหู้ประกอบไปด้วยส่วนผสมของถั่วเหลืองโปรตีนสูงนี้ หากกินมากเกินไป โปรตีนจะไปเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ทั้งยังมีนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความผิดปกติที่เต้านม ส่งผลให้เกิดโรคมะเร็งเต้านมในเพศหญิงได้ นอกจากนั้นการดื่มน้ำเต้าหู้มากๆ อาจไปขัดขวางการทำงานของต่อมไร้ท่อ กรดไอโอดีน ทำให้การทำงานของต่อมไทรอยด์เสื่อม ประสิทธิภาพลง ส่งผลให้อารมณ์แปรปรวน ร่างกายอ่อนเพลียและน้ำหนักลดได้ ฉะนั้นคนเป็นโรคไทรอยด์ไม่ควรดื่มน้ำเต้าหู้ หรือหากต้องการดื่มน้ำเต้าหู้นะคะ แนะนำให้ดื่มวันละ1แก้ว ตอนเช้าหรือตอนเย็น และต้องเป็นน้ำนะคะ เต้าหู้แบบไม่เติมน้ำตาล เพื่อไม่ให้เสี่ยงเป็นโรคอ้วนและเบาหวานเพิ่มนั่นเองค่ะ มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย แก้ปัญหาท้องผูก อุดมไปด้วยวิตามินที่มีส่วนช่วยบำรุงประสาทนะคะ และสมองช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ป้องกันการเกิดนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ ทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัย ทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แม้มะละกอจะมีประโยชน์ แต่ถ้าทานมากไปก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ เช่น ทำให้ผิวเหลือง เซื่องซึม เบื่ออาหารและนอนไม่หลับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน มะละกอซึ่งเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลค่อนข้างมาก อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ นอกจากนี้ในมะละกอยังมีสารพาเพน ซึ่งส่งผลกับทารกในครรภ์ หญิงตั้งครรภ์จึงไม่ควรกินมะละกอหรือกินในปริมาณน้อยๆจะดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำจำเป็นต่อร่างกายเป็นส่วนประกอบสำคัญที่คอยหล่อลื่นนะคะ ข้อต่อและช่วยให้การทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังช่วยไม่ให้ท้องผูก ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญ รวมถึงเป็นตัวที่คอยล้างสารพิษออกจากร่างกาย แต่ประโยชน์ของน้ำเปล่าที่เราพูดนี้เป็นประโยชน์ในกรณีที่เราดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ เพราะถ้าดื่มน้ำเปล่าแยะเกินไป จะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ ซึ่งอันตรายถึงชีวิต เลยทีเดียวค่ะ ภาวะน้ำเป็นพิษนะคะ เกิดจากการดื่มน้ำมากเกินไป และร่างกายได้รับน้ำปริมาณมากในช่วงเวลาสั้นๆ ส่งผลให้ปริมาณโซเดียมในเลือดลดลง เพราะถูกเจือจางไปกับน้ำ ทำให้มีอาการปวดหัว อาเจียน อ่อนเพลีย บางคนมีอาการมือเท้าบวม สับสน สมองบวม อาจถึงขั้นเสียชีวิต ดังนั้นการดื่มน้ำควรดื่มแต่พอดีวันละ 6-8 แก้ว หรือคนที่ออกกำลังกายเล่นกีฬาอาจดื่มให้มากขึ้น เพื่อทดแทนเหงื่อที่เสียไป แต่ไม่ควรดื่มเกินวันละ 13 แก้ว หรืออาจสังเกตง่ายๆจากสีของปัสสาวะ หากปัสสาวะมีสีเหลืองอ่อน แปลได้ว่าปริมาณน้ำในร่างกายอยู่ในระดับที่เหมาะสม แต่ถ้าปวดปัสสาวะบ่อยและปัสสาวะใสไม่มีสีแสดงว่าคุณดื่มน้ำมากไปแล้วค่ะ ปลาทูน่า ปลาทูน่าเป็นอีกหนึ่งอาหารลดน้ำหนักที่ราคาไม่แพง และนำมาปรุงได้หลากหลายเมนู จะทานเปล่าๆกับผักสลัดก็อร่อย หรือจะนำมาทำไส้แซนด์วิช กินคู่กาแฟตอนเช้าๆก็ work แต่รู้หรือไม่ว่าปลาทูน่านั้นจัดเป็นปลาที่มีสารปรอทปนเปื้อนอยู่มากเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ปลาทูน่าเป็นปลาที่ปนเปื้อนสารปรอท โดยสารปรอทจะแทรกอยู่ทั้งในเนื้อปลาและส่วนที่เป็นไขมัน สายพันธุ์ของปลาทูน่าที่พบสารปรอทมากได้แก่ปลาทูน่าตาโตและปลาทูน่าครีบน้ำเงิน ซึ่งสารปรอทนี้หากสะสมในร่างกายมากๆเข้าจะส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก ส่งผลต่อสมอง อาจทำให้หูตึง ตาบอด หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและประสาทหลอน ดังนั้นแนะนำให้หลีกเลี่ยงปลาทูน่า โดยเปลี่ยนไปทานปลาอย่างอื่นแทน เช่น ปลาแซลมอน หรือปลาดุก หากต้องการทานปลาทูน่าควรทานเพียงสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง สำหรับปลาทูน่ากระป๋องแนะนำให้เลือกแบบทูน่าในน้ำเกลือหรือน้ำแร่นะคะ ดีกว่าทูน่าในน้ำมัน ส้มเป็นแหล่ง วิตามินซีช่วยบำรุงผิว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ บรรเทาหวัด ทั้งยังมีกากใยช่วยแก้ ปัญหาท้องผูกได้ แต่ถ้ากินส้มเยอะๆจนร่างกายได้รับวิตามินซีมากเกินไปมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน อาจทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ นอกจากนั้นกากใยของส้มที่มีมาก ถ้ามากจนเกินพอดีจะทำให้เกิดปัญหาท้องผูกได้เช่นกัน หากทานตอนท้องว่าง โดยเฉพาะคนที่เคยมีประวัติเป็นโรคกรดไหลย้อน ส้มที่อุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดนี้ อาจทำให้กระเพาะอาหารและทางเดินอาหารระคายเคือง ทั้งยังทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ คลื่นไส้หรืออาเจียนได้อีก การกินส้มจึงควรกินแต่พอดีวันละ 1-2 ลูก ก็จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูก และช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินซีเพียงพอ แบบไม่ต้องทานอาหารเสริม หรือวิตามินเพิ่มแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายแล้วค่ะ กะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลี เป็นได้ทั้งวัตถุดิบหลักและผักแกล้ม มีประโยชน์ช่วยลดคอเลสเตอรอล เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง มีกากใยสูง ดีต่อระบบย่อยอาหาร ทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ และช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นด้วย แต่ในขณะเดียวกันนะคะ การกินกะหล่ำปลีมากๆนะคะ โดยเฉพาะกะหล่ำปลีดิบ จะทำให้ร่างกายได้รับสารนะคะ กอยโตเจน เป็นสารที่คอยขัดขวางไม่ให้ร่างกายดูดซึมไอโอดีน ซึ่งไม่ดีต่อต่อมไทรอยด์ เสี่ยงต่อการเกิดโรคคอหอยพอก ผู้ป่วยไทรอยด์นะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงการกินกะหล่ำปลี ไม่ว่าจะสุกหรือดิบ แต่สำหรับคนที่ไม่มีโรค แนะนำให้กินกะหล่ำปลีสุกจะดีกว่า เพราะความร้อนนะคะ จะได้ฆ่านะคะ เชื้อโรคนะคะ แล้วก็สารดังกล่าวได้ค่ะ อาหารทั้ง 6 อย่างนี้ล้วนแต่เป็นอาหารที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ หากเรากินในปริมาณที่พอเหมาะพอควร รวมไปถึงอาหารอื่นๆ หากกินให้อยู่ในปริมาณนะคะ ที่ร่างกายต้องการ ต่อวันก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ นอกจากเลือกกินนะคะ ของดีแล้วก็กินให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์นะคะละ 3-5 ครั้งเพื่อเสริม ภูมิคุ้มกันทำให้ปอดแข็งแรง พร้อมต่อสู้กับโรคภัยแล้วก็ไวรัสต่างๆนะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ